กดบนหน้าจอเพื่อเลือกระบบ คุณเลือกระบบ One Two Call กรุณากดเบอร์โทรศัพท์ เลือกกดจำนวนเงินที่ต้องการเติม ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์และกดยืนยัน หากกดเบอร์ผิดให้กดยกเลิก หยอดเหรียญทีละเหรียญ สอดธนบัตรทีละใบ ยอดเงินเกินจะเก็บไว้ให้ใช้ในครั้งต่อไปกับตู้สะดวกทั่วประเทศ ขอบคุณที่ใช้บริการ
หยอดพอดีเลยอะ